สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันคลิปนี้มาดูค่ะคมพันรีวิวกล้วยเชื่อมให้กับ FC ดูค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะคมพันจะปักสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ กล้วยเชื่อมสูตรคมพันตุลากันอร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะนี่ค่ะอร่อยอร่อย มาทานด้วยกันนะคะ ในช่วงที่เชื่อมนะคะ ก็กล้วย3 หวีใส่น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัม ใส่น้ำเชื่อม 400 มิลลิลิตร ใส่เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำดื่มสะอาด 500 มิลลิลิตรค่ะ FC ค่ะ เชื่อมเป็นเวลานาน 2 ชั่วโมงค่ะ ใช้ไฟกลาง ค่อนไปทางไฟอ่อนนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ ก็จะได้กล้วยเชื่อมที่สีสวยน่ารับประทานค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ FC ค่ะกล้วยเชื่อมสูตรเด็ดเคล็ดลับ ช่องคมพันตุลากันค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ